สวัสดีครับผมบ่าวภูไทไปกินไปเที่ยวนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่หนองห้วยน้ำหลังหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะ ก็เลยเข้ามาหาบ่อน ดากันนะครับผมเนาะนี่ นี่นะครับผมเนาะที่ได้เฮาเฮามาเลยพี่น้องก็เห็น อยู่ห้วยพี่น้องนี่เป็นบ่อนด่าง ด่างแต้มมานิดนึงพี่น้องนี่เห็นไหมครับผม นี่นะครับผม ฉี่บอนด่างครับผมเนาะนี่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  นี่จะด่างแต้ม เดี๋ยวเนาะ ด่าง โอ้ ต้นมันก็เป็นด่างๆพี่น้อง นี่นะครับผมเนาะ นี่พี่น้องนี่อันนี้เป็นด่างแบบ นี่ครับผมเนาะอันนี้ก็ด่างครับผมนี่ เห็นไหมครับผม คล้ายๆด่างวากิวนะพี่น้อง ตัวนี้พี่น้อง น่าไปเลี้ยงครับผม แบตก็เยอะหมดเลยพี่น้อง ก็จะถ่ายได้บ่หลายนี่พี่น้อง นี่ด่างครับผมเนาะนี่ จะเป็นด่างน้อยนะครับผมเนาะ ที่เราเสียไว้นี่นะครับผมเนาะมัน จะนอนโตๆ ไปโอเคผมเดี๋ยวเราไปหาบอนดากันครับผมเนาะ ตามนี้ก็มีน้องมีเชื้อด่าง มีเชื้อด่างครับผม นี่นะครับผมเนาะเดี๋ยวเรา สิลองลองย่างๆหาดูเบิ้งนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผม นี่ นี่ก็มีเชื้อด่างครับผม ไปโอเคผมเดี๋ยวเราย่างหาแล้วเลาะแถวนี้กัน ไป โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาหาย่างเลาะหาบอนด่างกันครับผม ตอนนี้อยู่ลำห้วยพี่น้อง อยู่ตามลำห้วยพี่น้อง โอ้นี่ด่างเหลืองด่างเหลือง <laughs> มันใบมันไหมพี่น้อง มันเทาแล้วครับ มันก็เลยไหม มันมีเชื้ออยู่เนี่ยเชื้อรานิดๆหน่อยๆ หายากพี่น้องตัวนี้หาหวยหาบ่อน บ่ค่อยมีพี่น้องเนาะ ต้องไปหาหลายๆหมู่บ้านนะผม ถึงจะมีบ่อน ด่าง โอ้ที่บ่อนก้านดำครับผม แต่มีเชื้อด่างว่ะ นี่พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ มีเชื้อด่างว่ะ แต่ไม่ลงก้านเลย เป็นแบบด่างเทียม แต่ด่างทุกใบครับผมนี่ เห็นบ่นี่ ด่างทุกใบครับผม อืมมันจะมีเชื้อด่างน้อยๆเชื้อด่างน้อยๆ น่าจะมีด่างขาวไหมเนี่ย ถ้ามีเชื้อด่างขาวเนี่ยสวยเลย ไป เดี๋ยวหาไปเลยครับผม ไป ช่องคนก็มี นะเดี๋ยวมา มาเร็วๆ มาลงมา ถ้ามาคำนำผม อึ๊บอึ๊บ ไป เราจะลองมุด มาเรื่อยผมเนาะเพื่อมันมีโอกาส ได้เห็นด่างแบบด่าง ด่างแบบครึ่งอะไรครึ่งใบ นี่คืออะไรวะนี่ คล้ายๆภูเลย ภูด่างปะ <laughs> คล้ายๆภูยักษ์พี่น้อง แต่ซึ่ง เขาจะว่าคือต้นเอียงครับผมนี่ เป็นเครือสวยดีเลย มาตำไม้ อืม มีโอกาส โอ้ ไป โอ้หมดไป โอ้ ลงปลาบัดข้างหน้า โอเคผม โอเคผมตอนนี้เขาก็ออกมาจาก ห้วยกลางป่าพี่น้องเนาะตอนนี้เขาก็มาที่ ทุ่งนาพี่น้องเนาะบอนบอนนาพี่น้องเนาะบอนนากันดำนะครับผมนี่ นี่คือบอนนากันดำนะครับผมเนาะที่เราเคยเลี้ยงแบบที่เราเคยมาเอา บอนดำนี่พี่น้องบอนกันดำนะครับผมเนาะนี่ นี่นะครับผมเนาะ แต่มันเห็นต้นหนึ่งพี่น้องมันด่างพี่น้องด่างเหลืองบอนดำ อันนี้ อันนี้ด่างมรกตพี่น้อง ด่างแบบกระจายพี่น้อง นี่กระด่างกระจายครับผม ส่วนมากมีแต่ด่างด่างแบบ ด่างแต้มแบบด่างกระจายพี่น้อง ด่างกระจายนะเยอะหลายครับพี่น้อง นี่ นี่นะครับผมนี่พามาเบิ้ง บรรณาการดำพี่น้องนี่ นี่นะบรรณาการดำพี่น้อง ด่างพี่น้องนี่ นี่นะครับผมนี่คือด่างพี่น้อง นี่นะครับผมเนาะ อันนี้ก็ด่างนะครับแบบนี้ แต่มันไม่ลงก้านพี่น้องเนาะมันก็เลยแบบว่า ไม่แน่ใจพี่น้องจะด่างหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเอาเก็บไว้นี่นะพี่น้อง เอาไปให้มันแตกหน่อ นี่นะผมอีกต้นหนึ่งพี่น้อง อีกต้นหนึ่งคือว่า ด่างลงการพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าไม่ขึ้นใบนะผมเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ้ง นี่ ลองกัดใบ นี่พี่น้องอีกต้นหนึ่งพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง นี่ด่างลงก้านพี่น้องด่างขาว ขาวชมพูนะผมเนาะนี่ อาการนี้แต่ว่าไม่ลงใบพี่น้อง มันก็เชี่ยๆอยู่พี่น้องนี่ถ้าเบิ้ง แต่ว่ามีไหลพี่น้องไหลสองไหล นี่นะครับผมเนาะนี่ ค่อยลุ้นเบิ้งพี่น้องลุ้นไหลมัน นี่นะครับเนาะถ้ามันด่างก็คือด่างนะครับผมเนาะ นี่ นี่ใบที่สองครับผมนี่ ใบที่สองกำลังขึ้นมาครับผม แต่ก็ยังบด่างครับผมเนาะ ด่างลงก้านเฉยๆพี่น้องแต่ว่า ไม่ลงใบ ตัวนี้นะครับผมเนาะ ตอนนี้บอลบอลดำสวยพี่น้องบอลดำงามนะครับผมเนาะ จะพาท่านผู้ชมไปย่างเลาะเบิ้งนะครับผม บอลดำ นี่นะครับเลย บอลดำแดงๆ วันนี้ลูกสมุนไปนำครับผม มันนั้นเรามาเบิ้งแบบว่ามันยังบ่ละเอียดปานใดนะครับเนาะ แต่ว่าสีบอลดำนี่มันสวยพี่น้อง เห็นเปล่าเนี่ย สีสวยมากเลยเนี่ย อันนี้น่าเลี้ยง เลี้ยงแบบประดับ เลี้ยงว่าประดับต้นไม้อยู่ตามหน้าตามบ้านพี่น้อง บอนดำนะครับผม อันนี้บอนเขียว บอนธรรมดาพี่น้องนี่มันผสมกันจู้ครับผม แต่ว่าส่วนมากตรงนี้พี่น้องบอนนาด่างหลาย ผมได้ไปเลี้ยงกับประมาณหลายต้นนะพี่น้อง บอนด่าง ส่วนมากมันเป็นด่างแบบติดใบมานะครับผมเนาะหลาย เกิดแบบนี้พี่น้องเห็นไหม ด่างติดใบมาพี่น้อง แต่ว่ามันก็ด่างทุกใบนะผมนี่ ด่างทุกใบ ส่วนมากเป็นด่างติดใบนะครับผม ไม่สามารถ เห็นแบบด่างได้นะครับ ก็พยายามหาอยู่พี่น้องแต่ว่า ช่วงนี้กับป้าบอนมันก็ หายากนะครับผมเนาะ อันที่ว่าได้ด่างเนี่ยก็มีพี่น้องอยู่นี่ ได้หลายต้นอยู่ ไปพาไปย่างเลาะชมกันนะครับผมเนาะ ก็ที่แบตจะหมดนะครับผม อืมน้องนี่ ตัวนี้กระด้างสวยครับผมนี่ เห็นป่ะครับผม นี่อันนี้คือด่างพี่น้องเห็นป่ะ ด่างเขียว เขียวอ่อนกับเขียวเข้มพี่น้องเห็นป่ะ ด่างสองสี ถ้าลงการก็น่าเลี้ยงพี่น้อง ถ้าสมมติลงการจะเป็นการขาว นี่พี่น้องนี่นี่กระด้างครับผมนี่ต้นนี้ เดี๋ยวต้องเลี้ยงบ้างอีกหน่อยพี่น้องเพื่อมัน รอบที่สามเอามาด่างหลายกว่านี้นะครับผมเนาะ นี่ แถวนี้คือมันบอนด่างหลายพี่น้องบ้างนี่ นี่ด่างแต้มนี่นี่ก็เริ่มด่างกันมาเนี่ยไปนี่ ส่วนมากมีแต่บอน ด่างน้อยพี่น้อง นี่ตัวนึงพี่น้องนี่สวยๆตัวนี้ เป็นด่างดาวกระจายครับผม นี่ เห็นปะ ด่างดาวกระจายพี่น้อง หลายเป็นแบบนี้หลายครับผม ส่วนมากแถวนี้กระด้างน้อยกันเบิดครับผม ด่างพอติดใบ พี่น้องอันนี้กระด้างครับ ด่างน้อยพี่น้องเห็นไหมนี่ ใบใหม่ออกมาก็ด่าง ด่างน้อยเหมือนกัน ส่วนมากเป็นด่างน้อยครับผมแถวนี้ นี่เห็นไหมครับนี่ เป็นด่างน้อยดาวกระจาย ด่างน้อยหมดเลย ด่างเยอะๆไม่ค่อยมีนะครับผมเนาะ แต่ถ้า เอาไปเลี้ยงรุนกับมีสิทธิ์ด่างหลายครับผม นี่กระด้างครับผมนี่ ด่างน้อย โอ้อันนี้กระด่างครับผม นี่นี่นี่ ด่าง โอ้นี่ด่างหลายครับผม ด่างเหลืองครับผม เดี๋ยวเราเลี้ยงวันนี้นะครับผมเนาะเราบอกกลับไปนะครับเนาะ เพราะว่ามันด่างบ่หลายปานใดมันบ่ค่อยชัดเจนนะครับผมเนาะ นี่ไปเดี๋ยวเราพาย่างเลาะอีก อีกสักนิดนึงครับผมเนาะเดี๋ยวเราปิดคลิปกันนะครับผม โอ้อันนี้ด่างเยอะอยู่นะ นี่เห็นไหมด่าง ลงใบ แต่ยังไม่ลงก้านเนาะยังไม่ชัดเจน เดี๋ยวเราก็พยายามหา แบบหลากหลายพี่น้อง บันด่างนะครับผมเนาะ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมเนาะ นี่โอ้นี่ โอ้นี่ด่างสวยเลยว่ะ ด่างเหลืองครับผม ด่างเหลือง แต่ยังไม่ลงก้าน ลงอยู่นี่พี่น้องนี่ เป็นเส้นตรงลงไปนี่ พี่น้อง อันนี้ลงกลางพี่น้องนี่ แต่ก็เอาไว้ก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่ามันด่างบ่หลายปานใด เพราะว่าใบ ใบหนึ่งใบสองมันบ่ค่อยด่างด่างอยู่พี่น้อง แต่ด่างบ่หลายแต่ใบนี้ด่างใหญ่ขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็ด่าง โอ้ อันนี้ก็ด่างครับผมด่างเหลือง ส่วนมากมันจะด่างเหลืองน้อยพี่น้อง โอเคนะครับผมถ้ามาคลิปแบบนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าวภูไทไปกินไปเที่ยวนะครับผมเดี๋ยวมีที่ไหนบอนด่างสวยๆพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปถ่ายไปอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผม โอเคนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ